โอเคนะครับพบกับผมคิดกันอีกครั้งนะครับผม โอเคนะฮะอยู่ในเกมของ Minecraft ในเซิร์ฟเวอร์ของ Hypixel มินิเกมที่มีชื่อว่า Skywall นะฮะ เปิดมาเน็ตก็ lag เลยฮะผม เป็นอะไรที่ดีมาก ฮะ ว่าแล้วต้องมีใหม่ เอาไหนนะ ใช่มี บล็อกหมดก็ต้องไปแบบบล็อกหมดหมดแน่ๆอ่าฮะ บล็อกหมดต้องทำยังไง โอ้โหธนู เน็ตแหลกก็ขออภัยฮะ โอเค ไม่น่าจะถึง หรือว่าถึง ไม่น่าจะถึงกูถึงได้ไง นั่นถึงแล้ว จุ๊บนี่ไม่ได้แดก จุ๊บปึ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 ๊บ เอาให้รู้เถอะ ไปหนึ่งครึ่ง Shadow Blue Shadow 52ได้ครับ ไม่ตกต้องไม่ตกต้องไม่ตกต้องไม่ตกนั่นแหละ เกือบตายเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว เฮ้ย ไม่ทันนะฮะ <laughs> โอเค ขอบคุณที่ติดตามนะฮะ <sighs> ยังไงก็ ไม่ได้อยู่ดีสินะ โอเคนะฮะ ขอบคุณที่ติดตามนะ โอเค อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปขอบคุณครับ